สวัสดีครับสสวัดีังย้อนดังย้อนติ๊กต็อกกุญยาครับแจ็คล้านแล้วได้แจ็คล้านแล้วนี่ไงเดย์แจ็คล้านวิวแล้วได้โอ้ยจ็คครับสวัสดีครับสวัสดีครับว่าบาทพุงสั่นเราก็ไปได้เป็นย้อนย้อนอยู่คนเลยคุณพ่อใหญ่ลนะสวัสดีครับผมพี่น้องเอฟซีครับผมสวัสดีครับซ้อมเบิร์ดครับซ้อมเบิงเดเอฟซีกับเบื้องหลังครับเบื้องหลังทีเอฟซีครับ เบื้องหลังครับผมเอฟซีที่ตามเราอยู่ครับขอบคุณครับผมนะครับฝากพี่น้องเอฟซีนะครับเนาะตอนนี้นะครับมือนีมางานเอ่อถอดเชียนครับถอดเีชือกบานคอหน่อยครับบานคอหน่อยบัดวัดสีบุญเรืองครับวัดสีบุญเรืองครับผม มือนี้มาในจุดสีชมพูครับสีชมพูกับงานดวนงานดวนดวนอิลีเนาะแปลงดวนแปลงเลยมือนี้ก็ร่างเตรียมตัวครับสั่งความสีสันนะครับในงานงานเตียนครับต้องเตี้ยปกลองยากเพอล่งพ่วงมานั่มมาเตรียมล่องพ่วงมานั่เลยนะต้องเตรียมเครื่องมวนมานั่ สวันดมันนี่ด้วนลมนนี่ด้วนลายอีนี่ครับด้วนลายอีนีัหลังครับมันนี่ใกล้ๆครับอำเภอหนองหานครับอำเภอหนองหานโอเมนอำเภอคู่แก้วครับคู่แก้ว บ้านขอน้อยนะครับกูแก้วครับผมส่วนจุดหลักครับสวนสุดใช้หุ่นเต้นครับสามเตือนะครับค่ามีสนใจครับติดต่องานนะครับงานแห่ทุกงานทุกอย่างนะครับทุกเทศกาลครับผม ติดต่อเบอร์ได้ครับผม08 08609 2 1 8 1 2เอสองนี่นะครับเบอร์โทรเบอร์โทนี่นะครับเบอร์โทนี่เช็คความพร้อมครับ ออกแนวครับเพื่อนพร้อมทําการแสดงสร้างความมวนความเสื่องสางสีสันเนียนครับผมร้อม่านจายสักกองางดด้่ตัวงงดดเดก็ว่าเก็บกินเก็ได้ออกดูแล้วไม่ได้เก็บกินตัวไมาาภาษาเดี่ยว้อว ใช่ค, <น S 1> ครับไปยากครับกอยากวัมันครับ